การพัฒนาบุคลากรของรัฐเป็นปัจจัยสำคัญที่จะช่วยให้องค์กรภาครัฐสามารถขับเคลื่อนการพัฒนาประเทศภายใต้บริบทความท้าทายและการเปลี่ยนแปลงแบบพลิกผันได้ประกอบกับบริบทผันผวนที่เกิดขึ้นในปัจจุบันโดยเฉพาะพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีความซับซ้อนของปัญหามาอย่างยาวนานส่งผลให้ต้องมีการทบทวนแนวทางรูปแบบการพัฒนาบุคลากรของรัฐโดยเฉพาะอย่างยิ่งการเปลี่ยนแปลงกระบวนทัศน์ของการพัฒนาที่ต้องเน้นให้บุคลากรของรัฐเรียนรู้และพัฒนาตนเองการสร้างระบบนิเวศที่ส่งเสริมให้เกิดการเรียนรู้และพัฒนาที่ยืดหยุ่นต่อเนื่องและหลากหลายพร้อมปรับให้ทันกับการเปลี่ยนแปลงรวมถึงการนำเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้ในกระบวนการเรียนรู้และพัฒนาเพื่อเร่งการเสริมสร้างศักยภาพและประสิทธิภาพการทำงานของบุคลากรของรัฐที่จะส่งผลต่อการแก้ไขปัญหาและพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้ สถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ที่ยืดเยื้อมาอย่างยาวนานนับว่าเป็นปัญหาที่กระทบต่อความมั่นคงภายในประเทศที่รัฐบาลให้ความสำคัญและพยายามหาแนวทางในการป้องกันและแก้ไขปัญหาโดยการน้อมนำยุทธศาสตร์พระราชทานเข้าใจเข้าถึงพัฒนาของในหลวงรัชกาลที่ 9 และหลักรัฐประศาสโนบายของล้นเกล้ารัชกาลที่ 6 มาเป็นแนวในการดำเนินงานประกอบกับพระราชบัญญัติการบริหารราชการจังหวัดชายแดนภาคใต้พุทธศักราช 2553 มาตรา 9 วงเล็บ 9 ได้กำหนดมีการพัฒนาเจ้าหน้าที่ของรัฐฝ่ายพลเรือนซึ่งปฏิบัติหน้าที่ในจังหวัดชายแดนภาคใต้และบูรณาการการปฏิบัติหน้าที่ของหน่วยงานของรัฐฝ่ายพลเรือนเพื่อให้การปฏิบัติงานได้อย่างมีประสิทธิภาพและสอดคล้องกับสภาพทางสังคมเศรษฐกิจและวิถีชีวิตของประชาชนในพื้นที่ กิจกรรมปฐมนิเทศเจ้าหน้าที่ของรัฐฝ่ายพลเรือนก่อนเริ่มปฏิบัติงานในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้เป็นภารกิจสำคัญของศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องโดยมีวัตถุประสงค์สำคัญเพื่อให้เจ้าหน้าที่ของรัฐและบุคลากรที่ปฏิบัติงานในพื้นที่มีความรู้ความเข้าใจในนโยบายการบริหารและการพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้รวมถึงโครงสร้างทางสังคมวัฒนธรรมวิถีชีวิตของคนในพื้นที่ต่อการปฏิบัติงานในพื้นที่ต่างวัฒนธรรมและการอยู่ร่วมกันในสังคมพหุวัฒนธรรมได้อย่างปกติสุขทั้งนี้เพื่อให้เจ้าหน้าที่ของรัฐมีความพร้อมในการขับเคลื่อนงานสามารถนำนโยบายสู่การปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรมและลดเงื่อนไขระหว่างรัฐกับประชาชน กลุ่มเป้าหมายประกอบด้วยข้าราชการพลเรือนสามัญข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาข้าราชการตำรวจข้าราชการและพนักงานส่วนท้องถิ่นในพื้นที่3จังหวัดและ4อำเภอของจังหวัดสงขลา การดำเนินกิจกรรมในครั้งนี้ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีจากผู้ทรงคุณวุฒิทั้งในและนอกพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ให้เกียรติเป็นวิทยากรบรรยายวิทยากรเสวนาและวิทยากรกระบวนการกลุ่มรวมถึงส่วนราชการในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ส่งเจ้าหน้าที่ของรัฐในสังกัดเข้าร่วมกิจกรรมปฐมนิเทศ รูปแบบการดำเนินการประกอบด้วยการบรรยายให้ความรู้จากผู้ทรงคุณวุฒิทั้งในและนอกพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้การเสวนาในประเด็นต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่รัฐในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้จากตัวแทนภาคส่วนต่างๆกระบวนการกลุ่มเพื่อที่จะออกแบบกิจกรรมที่ส่งเสริมการอยู่ร่วมกันท่ามกลางสังคมพหุวัฒนธรรมและการสร้างเครือข่ายเจ้าหน้าที่ของรัฐเพื่อส่งเสริมการแก้ไขปัญหาและพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้ทั้งนี้ศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีจากส่วนราชการในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้อนุญาตและสนับสนุนให้เจ้าหน้าที่ของรัฐในสังกัดเข้าร่วมกิจกรรมอย่างต่อเนื่องทุกปี